อีหลาคนเก่ง
กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง
ย่าจะเหยียบตัวหดไหมลูก
JGK จากกัวฟาร์มไก่จะพามาเปิดราคาควายงามนะครับผมมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งควายนะครับ อายุเท่าไหร่ก็ปีกว่าบ่
ดีกว่า
คือเท่าไหร่
ปีกว่าละปีเท่าไรแล้วเฮ้ย
มันบ่มีใบ
อายุประมาณปีกว่านะครับ ไม่มีใบนะครับผม
เอาลูกให้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งหน้าเนี่ยลูก
ไม่มีใบนะครับผมจะสวยนะครับ ลักษณะเนื้อลำตัวนี้สวยมากครับ
จูเหยียบเลือดจูเหยียบกัดเลย
คู่หางสวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูคู่หาง นี่คู่หางกับบั้นท้ายสวยมากนะ สวยมากเลย จับให้เป็นได้ไหมคนจับก็ได้ จับให้คือควายงามได้ไหม
เขาจับทั้งที่เขาจับทั้งนี้
โอ้ยตาย
บ่ทันได้ล่างเลยมึงจะไหน
ได้บอกว่าสวยเหมือนคนจับ ต้องจับให้มันสวยๆสิ นะครับ ถ่ายสดๆนะครับ ถ่ายสดๆ ไม่มีการมิกไม่มีการอะไรนะครับ จูไม่อีกข้างในเนี่ย อยู่ข้างในเนี่ยขามันหลังมันงอ ได้ยืนดีๆแล้ว
ยืนสวยๆลูก อ่ะยืนสวยๆ
จับความมันเฉดขึ้นก็ยังควายงามด้วยล่ะ มันยืน
โอ้เราปลูกอันนี้ไงบ่ได้ปลูกเดี๋ยวปลูกไม้ก่อน
นี่นะครับ เจ้าก็จับแต่ดังมันก็ได้ต่อ
ต้องปลูกเขาจังซี่
นี่ครับผมผู้ใดสนใจควายตัวนี้นะครับผม โทรได้ที่เบอร์โทร 0854420610 นะครับผม โทรมาเลยครับ เปิดราคาไว้ 59,000นะครับ เปิดราคาไว้ 59,000ต่อรองราคาได้นะครับ มีรถบริการส่งนะครับ มีรถบริการรับส่งนะครับผม ว่าผู้หางมันงามดีวะเนาะ ลักษณะงามดีครับพ่อแม่พี่น้อง จูมันเอาไว้อีกก่อนเนาะ
ไอ้หลายพี่มันยังมาแล้วสิ
ยัง
มาลูกมา
ถ่ายให้พี่น้อง FC เบิ่งหลายๆมุมได้ไหมเพื่อผู้ใดเขาสนใจ
มา
คือมาจับแต่ดังมันหลด เนี่ยครับผม โอ้แต่คอมันคือโตดดีแต่ว่า ไว้หน่อยอยู่เบิ่ง
ถ่ายแผ่นหลังน้ำ
เป็นหลังน้ำบ่เดี๋ยวแป๊บนึงเอาลำโตกัน
ถุงเท้าพ่อมัน
นี่ครับ นี่ครับเล็บแทงเล็บขาวมีถุงเท้านะครับ ใส่เขาเอิ้นถุงเท้ามันใส่ถุงเท้าความจริง แต่บันถ่ายมันบานดีว่ะบันถ่ายบานดีผู้หางสวยมากครับ ไปเบิ่งรอบๆนะครับ
แผ่นหลังเบิ่งแผ่นหลังดู
เพื่อผู้ใดสนใจนะครับ โทรได้ที่เบอร์โทร 0854420610 นะครับผม เปิดราคาไว้ 59,000 บาทนะครับควายตัวเมียนะครับผม อายุประมาณปีกว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าปีเท่าไหร่นะครับผม เจ้าของเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าไม่ได้ใบกับไม่ได้หลอดมานะครับ แต่เจ้าของเก่าเขาบอกว่าเขาผสมเทียมมานะครับ แต่ก็ไม่มีใบไม่มีหลอดแล้วก็ไม่มีอะไรยืนยันนะครับ ว่าเขาผสมเทียมมาจริงๆไหม นะครับ แต่ก็เห็นแม่เขานะครับ แม่ของเขาเป็นแม่เผือกใหญ่นะครับผม เป็นแม่เผือกนะครับ แม่ของเขา นี่ ใส่ใช้ได้นะครับ ใส่แผ่นหลัง เดี๋ยวให้ดูแผ่นหลัง โอ้ แผ่นหลังเปดีครับ จับเช็ดหน้าขึ้นด้วย
แผ่นหลังเปดี
ลาเบิ้งหน้าเด้อ
แผ่นหลังเปดีจิล่ะ
โอ้ หน้างามว่ะ เดี๋ยวให้เบิ้งหน้าอกครับ โอ้ หน้าอก หน้าอกใหญ่ดีว่ะ กระทูขาแบบใหญ่ดีอะด้านหน้า เบิ่งเอานะครับผม ผู้ใดเบิ่งควายเป็นนะครับ บ่ต้องล้างดอก โดนสดจังซี่ละ ราคามัน ราคาเนื้อเนาะ มันเป็นราคาควายงามกระโดดกระดอกระเดี้ย บ่ต้องล้าง บ่ต้องปรุงแต่งนะครับ ขายแบ่งพี่น้องกัน FC ไปเลี้ยงนะครับผม เปิดราคาไป 59,000 นะครับ ผู้ใดมาสนใจมาเบิ่งตัวแท้ก็มาเบิ่งเลยนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแจงน้อย ตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม เปิดราคาไว้ 59,000 บาทนะครับ โทรได้ที่เบอร์โทร 0854420610 นะครับผม ไปเอาของน้ำได้เลย เดี๋ยวมันไปนอนน้ำนะครับ
ว่าแล้วสิฉีดน้ำใส่นี่ละ
ใส่ ฉีดน้ำเหรอ ไม่ได้ไปลงน้ำแต่ โอ้ บั้นท้ายดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคนะครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรได้นะครับ 0854420610 นะครับผม
ฉีดดอกไฟไว้ค่าน้ำมูกคืนนี้
เปิดราคาไว้ 59,000 บาทนะครับ เอา ใส่ว่าจะอาบน้ำ
ค่าน้ำมูกคืน
ค่าน้ำมูกคืน
ลงแล้ว ไป ไป ไป
ไป เข้าคอกเอ้ย